ส่วนบ่อนี้ สำหรับบ่อนี้ก็จะร้อนมากเพื่อนๆร้อน แต่ บ่อนี้จะร้อนมากกว่าบ่อโน้น บ่อที่หนึ่งบ่อที่สอง เอ๊ะแต่บ่อนั้นร้อนผมรู้ <coughs> บ่อ อันนี้บ่อที่หนึ่งบ่อที่สองบ่อที่สามแต่บ่อนี้จะร้อนมาก แต่บ่อนี้ก็ร้อนร้อนกว่าบ่อริมสุดที่ผมลง นี่ผมยังไม่กล้าลงเลยพี่น้องร้อน อุณหภูมิความร้อนของเขา เพื่อนๆ นี่กรุณาล้างตัว ล้างเท้า ใช่ไหม ก่อนลงน้ำพุร้อนขอบคุณค่ะ นะครับผม ความร้อนของอุณหภูมิก็จะมีอยู่ประมาณนี้พี่น้อง นี่ อุณหภูมิความร้อน นะครับ อุณหภูมิความร้อนของ 42 องศาจุด5คือว่าร้อนมากพอสมควรแต่ พวกเราอยาก อันนี้ร้อนมากไหม โอ้ตัวนี้เป็นน้ำอุ่นๆอีก ตัวนี้เป็นน้ำอุ่นเนาะ ตัวนี้อุ่นนะ ครับผมเด็กลงได้เด็กน้อยๆลงได้น้ำอุ่น ส่วนที่น้ำที่วิ่งมาจากโน้นเป็น น้ำเย็นพี่น้องน้ำเย็น บางครั้งก็จะมีปลามาเป็นสูบเป็นฝูง จะมีปลาวิ่งมานี่ปลาเห็นไหมนี่ปลา เห็นแล้วตัวปลา ปลามันจะวิ่งมาเล่นมาสปา เนาะโอ้ ท่าดีวะ แต่คนก็มาใช้บริการเขามาเที่ยวเขาก็แวะมาอาบน้ำคนละ20 บาทคนละ20 บาทครับ
ลงกันได้เหรอ
<laughs> ลงได้มันไม่ร้อน
ลงกันได้
ตอนนี้น้ำอุ่น น้ำอุ่น
แล้วลงสักที
เราจะแช่ให้ยืดเส้นยืดสายเนาะพี่น้อง บางทีไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะพี่น้องที่มาแล้วก็อย่าลืมแวะมาอาบน้ำพุร้อน <coughs> ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่เราก็ มาหาความสุขใส่ตัวเราเองเนาะพี่น้อง ว่ามันจริงเหมือนที่เขาพูดไหมอย่าให้เขาโกหกเราได้พี่น้อง เราต้องมาให้รู้กับตัวเอง
ระวังนะลูก อยากสระผม มันจะเป็นแผล
โอเคแบตหมดตัวแล้ว เดี๋ยวผมจะไปใช้แบตก่อนเนาะ ขอโทษ
ครับพี่
<coughs> เดี๋ยวเอาลงนี่รอบนะ โอเค
อยากอยู่ตรงนี้อ่ะแม่
มาแล้วมาแล้ว
อยู่ตรงนี้มานานแล้ว
ไม่อาบไม่อาบ สวัสดีครับ FC เดี๋ยวเราก็จะมาไหว้ เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บนเขาพี่น้องเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวหาว่าไม่ได้ไหว้เนาะ เราต้องมาไหว้ก่อน ก่อนจะมา เลยเนาะ คาถาบูชาหลวงปู่ โอมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โอมะ โอมะ โมทิสโต สารัง สาระ สา มหา การุ โก สัพพะสัตตานัง โอมสัพพะ พุทธมันตัง ปะกาโต เม จันทัง โอมา ทัสโส ปะกาโต ปัญญุโต ปัญโต เม ทัสโต อะโรคยา สะ มะ นา โหมิ สา ขอลูกหลานเดินทางปลอดภัย